สวัสดีครับพ่อเคน
ครับสวัสดีบ้าวตั้มครับส่งคนอีสานพาม่วนเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้พ่อใหญ่ห้อยเคนก็มีของดีมาฝาก
อืม
สี่หารายการ
ถ่ายทำตรงกับวันที่หกตุลาหกแปด
ครับผม
หารายการ
ครับ
แม่บอกใส่ยักษ์ สาวน้อยมีว่าพ่อมีตัวใดเนี่ย
มีมีแม่ทองมีแม่โคม
อ่า ครับ
แล้วก็มีพ่อพันธุ์
อ่าพ่อพันธุ์กับมี
ครับก็มีงัวอีกคมหนึ่ง
หลักหมื่นคือเก่านะพ่อ
ครับผม
สตาร์ทหลักหมื่นครับติดตามจบคลิปครับอ่ะตัวแรกแล้วอย่ามาเลยครับพ่อ
ตัวนี้เป็น แม่ทองเนาะครับเนาะ เพิ่นทองกับเจ้าเพชรสยาม ได้แปดเดือนแล้วครับ
โอ้ย
ความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยห้าสิบสี่บวกลบ
นะ หมองยืนเท่ากับดีมาตรฐานเวทีเลยครับวันนี้คุณพ่อลงทุนเห็นเวทีหมอลำไว้ถ่าเลย
ครับ ครับร้อยห้าสิบสี่บวกลบ ลูกที่สองในท้องครับ
ขาหลังน้อยนึงครับพ่อ ให้เบิ้งคักคักครับหมองยืนเท่าดีคักมื่อนี้เห็นเบิดล่ะครับ ใหญ่ยักษ์ร้อยห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบสายอุทัยร้อยได้ครับเนี่ย
ท้อง อืม
แม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยร้อย
ท้องจักเดือนก็พอ
ท้องได้แปดเดือนแล้วครับก็เพชรสยาม
โหใหญ่ยักษ์นะครับ แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
แบ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ใหญ่อ่างงามครับ
ไงเนี่ยอ่าง
พ่อเบิ้งไทยนะครับ นะครับ
ถ่วมหัวผมเลยไหม
บังพ่อมีดเลยครับ
หายากยากร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ
ยากครับผู้ใดก็ว่ายากครับช่วงนี้หายากมากครับ
ครับผม
นี่ครับ ห่างมาก นี่เอาพอยืนทั้งพี่เบิ้งปะเนี่ยอ่าเบิ้งให้เบิ้งลำตัวเพิ่นหลายหลายมุมใส่กันครับเบิ้ง ใหญ่อีหลีครับ
ไงครับไง
ใส่คำเดียวเลยใหญ่งามนะครับ
ได้ไงได้หนา
ต้องการสายอุทัยนะครับตรงตัวนี้เลย
ขอ ขอสำคัญคือสายอุทัยร้อย
งามนะครับกระดูกแข้งขาลำตัวอ้างหนาลึกดีราคากับกำลังงามเลย
ครับผม
ไปต่อไปเลี้ยงได้นะครับ
ขันแม่นขันแม่นตะกอนเนี่ยโอ้หลายแสน
เกินร้อยห้าสิบกับแสนห้าละคุณละพ่อ
ครับผม
อันนี้ยังอันนี้ยังว่าถือเปิดถืออยู่ดิครับ
ครับผม
ร้อยห้าสิบกว่าผมเห็น
แบ่งพี่น้องไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ผมเห็นเพิ่นขายแสนสองแสนสามวันนี้แค่ร้อยห้าสิบนี่แหละ
ครับผม
อันนี้ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ว่าหลุดดอก
ร้อยห้าสิบสี่บวกลบครับ
อืม
ตะกอนตะกอนท่านในทองนี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบหกเลยได้ครับเนี่ย
โอ้ย
วันนี้ทองเพิ่นมันใหญ่มันเลยเตี้ยลงไหมมันหนักทองไหม
บ่ผิดหวังครับแม่นี่ ใหญ่อยากงามคือกันครับ หนึ่งครับ
เป็นควายหัวเบายกเทเลอร์
หนึ่งแสนสามหมื่นเท่าไหร่ครับพ่อ
เก้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาหมักน้ำกันมาเบิ้งครับ สวยกว่าในกล้องแน่นอนครับอุทัยร้อยครับ พ่อตัวต่อไปเลยครับพ่อเคนตัวที่สองแม่ลูก
ครับตัวนี้เพิ่นเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกเก้าเจริญนะครับแล้วเนี่ยตัวแม่เนี่ย
ครับ
ตัวลูกเพิ่นเป็นลูกเจ้าไม้ได้เดือนกว่านี่แหละครับ
ลูกสาวหรือลูกซ้ายครับ
ลูกสาวเจ้าไม้
สาวเจ้าไม้
ได้หนึ่งเดือนเศษ
แม่ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญครับ
สองสั้นสามสั้นก็พอพุ่นเหลือพันธุกรรม
ครับผม
สูงประมาณไหนพ่อเนี่ย
ตัวนี้สูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
นี่ควายร้อยห้าสิบครับบัดนี้
ร้อยห้าสิบบวกลบ
แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อ
แบ่งไปอยู่ที่เก้าหมื่นสองพันบาทครับ
ก็ยังพอซื้ออยู่เอาครับร้อยห้าสิบรอดแสนไหมครับ
ฟันคูหนึ่งฟันแท้คูหนึ่งครับ
โอ้สดเลย
ครับผม
สดเลยลูกแรกเลยนี่ครับ
ครับผม
แล้วหน้าตาทั้งเขางามนะครับแม่นี่คือ
งามครับคุณนะ
พันธุกรรมเพิ่นดีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
มึง
อนาคตร้อยห้าสิบห้าแน่นอน
สวยครับสวย ไปแน่นอนครับ
ครับเพราะว่ามันใหญ่มันสูง ขาใหญ่ขายาวขาใหญ่
นี่แหละครับ ควายร้อยห้าสิบแม่ลูกผมก็ว่าของพ่อนี่เปิดเบามากแล้วนะเท่า
ครับผมแบ่งให้พี่น้องไปเป็นแม่พันธุ์
เท่าที่ไทยน้ำกันนะครับ
ได้ได้ได้ลูกสาวเจ้าไม้พร้อมแล้ว
นี่พ่อเบื้องข้างนี่ครับอันนี้
ลงมา
นี่ครับเป็นโอกาสดีครับผมรับสายขอร้อยห้าสิบรอดแสนเท่าที่ผมทายมาอาทิตย์นี้ก็บ่ทันได้มีปานใดนะครับผมเลยบ่ทันได้กล้าแนะนำนะครับเอาว่าถ้าเบื้องในคลิปนี่เอา
บ่มีแล้วครับ หายากยากอีกคำเดียวไปตั้ม
เบื้องครับปาด พ่ออายุ ลูก นี่ครับลำตัวแม่เพิ่นก็ถือว่างามใส่ได้เลยครับหุ่นดีหุ่นนางแบบเลยล่ะ ร้อยห้าสิบนี่ลูกเจ้าไหมนะครับลูกสาวเจ้าไหม
เล็บกับยางงามเลยครับเล็บเล็บคือเล็บมาละ
อ่าเออนี่เดี๋ยวให้ซูมให้เบิ้งเลยครับดีครับเขาได้ยืนทั้งปูนนี่ครับ ไอ้ดำๆนี่คอกเพิ่นด้วยครับขี่
เพื่อนลูกเพื่อนมันนั่นมันนอนจีตม
ขี่ตมไปสิครับ
หางกับเมียกับยาวเลยครับ
อ่าพอเบิ้งท้ายนะอ่าแดดมาแล้วเว้ยนะครับพ่อ
มาลูกมา
ลำตัวสูงยาว smooth สูงดีเลยครับ
ยาวยาวครับหางกับยาว
โอ้ได้เลยครับได้ได้ได้ เอาไปเลี้ยงอีกสองสามเดือนขึ้นผสม ติดทองมาราคาหลอดแสนนี่ได้ลูกฟรีทันทีเลยครับ ร้อยห้าสิบหลอดแสนไหมครับ เดี๋ยวนี้ได้แม่ลูกตัวเมียเจ้าไม้นะครับแม่เป็นลูกเก่าเจริญ
ลูกได้เรียนเศษๆนี่
คุ้ม
ดอกดอกเขาบักไงได้ลูกอ่ะ
โคตรคุ้มครับโค้มนี่คุ้มมาก
ครับ
คุ้มมากขึ้นเวทีล่ะอย่าลงเวทีไหมล่ะ <laughs> ลูกสาวเจ้าไม้ครับ
หาง หางเคียงน้อยมันโตนเวทีดีแต่ดอก
เก้าหมื่น
สองพันบาท
สองพันบาทสองพันยังเอาไว้ให้ต่อครับ
ครับผม
คุ้มมากๆแล้วครับผมว่าคุ้มนี่คุ้มแต่แม่เพิ่นก็เอาซื้อทำกับราคานี่เลยนะพ่อเนาะ
ครับซื้อหนึ่งได้สอง
อันนี้ แถมลูกไปนะครับ เอาไปอีกสองสามเดือนขึ้นรอบแรกใส่แล้วครับว่าเลี้ยงโดนค้อยปัจจุบันเขา
ครับ
ยิ่งได้ลูกเลี้ยวยิ่งขึ้นทุนเร็วนะพ่อเนาะ
ครับมักบักได้ใส่เอาเพิ่นมาสายเก่าเจริญแล้วแม่เพิ่น
ใหญ่แล้วพร้อม
ครับ
ยักษ์พร้อม
ได้กระดูกได้โค้งสร้างแล้ว
อืม นะครับพ่อตัวต่อไปเลยครับพ่อคมที่สามแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกลูกลูกซ้ายครับ
อืม
ลูกซ้ายเจ้าฟ้าประทานได้หาเดือนเนี่ยครับเนี่ย
โอ้โห
ตัวแม่เพิ่นเป็นลูกสร้างอุดรนะครับนี่นะ ลูกสร้างอุดรความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสี่สิบสี่บวกลบ
ผมทวงตั้งแต่พ่อมาบัดวงเขาหนางามมากแม่เพิ่น
หนางามครับพุ่นนะ
วงเขางาม
เพิ่นบ่เสียเด้ครับนี่ว่าร้อยสี่สิบสี่เพิ่นว่าร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
ผมวานร้อยห้าสิบผมยังทวงอยู่พ่อคืองามแท้เนี่ย
ครับนี่บ่ตัวกันครับอันนี้คือบ่ตัวกัน
ผมจนว่าพ่อเพิ่นงามก็ตัวแรกวันดี
ครับมันอ่างมันใหญ่ได้อ่างได้หนา
พ่อว่าร้อยสี่สิบสี่ก็เลยว่าหู
ผสมกับเพชรสยามใบดีเดียนกัวเนี่ยเหรอเด้ครับนี่
โอ้ รอบรอบกว่าแล้ว
ครับครับ
โอ้รุ่นสาม ลูกชายฟ้าประทาน
แบ่งไปอยู่ที่เจ็ดหมื่นสองพันบาท
คุ้ม
คุ้มครับหนาตึ๊บ
บ่ต้องจัดโปรบ่ต้องต้อนแล้วล่ะ
ครับครับ
เอาว่าซื้อตาเมียเพิ่นหันมันได้รอบกว่าแล้วติดท้องมาได้ลูกฟรี
ครับสองเดือนสองเดือนจังที่ตรวจได้
อืม
จังมันจังมันจังที่แน่นอนไหมครับ
มันจังชัวร์นะครับ ลูกซ้ายฟ้าประทานนะครับแต่สนเข้ามาก็ขายได้อยู่ที่สามสี่ห้าหมื่นยังยังขี่ไล่นะครับอันตัวดีเนี่ยก็หกเจ็ดหมื่นก็สิบ่ได้แม่ฟรีหรอบ่ครับ
ลูกชายพระประธานได้ห้าเดือน ครับอนาคตเดินสนามครับ
อืมเอาพ่อเดินโชว์นะ
ลูกชายเพิ่น ลูกมา
ตอนแรกว่าไอ้พ่อสิเปิดเท่าใดดีเว้าไปเว้ามาวานของอีพ่องาม แล้วจะหลงราคาไปแปดหมื่นกว่า
<laughs>
พอเลยว่าเอาเอาราคาของขายแบ่งเกษตรกรเขา
เอาเอามองขายครับมองขาย
ว่ายื่นหันละผมขอเบื้องลำตัวเพิ่นยาวดีนะครับ
เจ็ดหมื่นสองพันบาท
ด้วยสายตาผมกับวานเฉียดเฉียดเนาะร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบหกแม่ตอนเขามาลด แม่ผสมได้เดือนกว่านะครับกับลูกชายฟ้าประทานตัวเนี้ยลูกชายฟ้าประทาน
ครับ ครับผสมเพชรสยาม
เบิ่งครับเนื้อหนังกำลังมากระดูกคอขากระดูกขาดีมากครับลูกฟ้าประทานตัวนี้ อนาคตครับปั้นลงสนามก็พ่อวานล่ะ
ครับอนาคตเดินสนามได้เลยลูกซ้ายเพิ่น
สนเขาสิว่าขายได้ยังสิพ่อหาหกหมื่นน่ะลูกมันน่ะ ลูกฟ้าประทานไหม ผมว่าราคาเหลือเมียบ่จักบาทนี่ครับต่อไป นี่ครับสวยมากแม่ก็สดมากครับเบิ้งเอิกมะพร้าวไล่นาครับเบิ้งตามวิดีโอเลย
ได้หนาได้อ้างได้ลึก
ได้เบิดผิวสีดีพร้อม
ได้ ครับผม
แม่เพิ่นกับพันธุกรรมมาหนึ่งสั้นแล้วครับ ก็เลยส่งลูกมาดีเลยครับ เอาโชว์ลูกหลายๆหน่อยเบิ้งครับเอิกมะพร้าวต่างคอกระดูกแข้งขาคอขา อืม ลูกชายฟ้าประทาน จักเดือนก็พอ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนในท้องเดือนกว่า
เดือนกว่าครับเพชรสยาม
เอา เอาไปล้อตรวจท้อง ลูกกับตัวดีมาก
ผู้อยู่ใกล้กับมาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์ม
ไม่ผิดหวังครับไม่มีตำหนิเลยครับ เอาพ่อตัวต่อไปเลยครับพ่อตัวสุดท้ายเป็นพ่อพันธุ์แต่ว่าเขาจะมีแถมงัวอีกอยู่
ครับผม
พ่อพันธุ์นะครับละเอียด
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับ
ลูกชายเจ้าเบิ่มพันล้านป๋าเบิ่ม อายุได้ห้าปี ผสมเจ๊งแล้วนะครับนี่ ความสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบบวกบวก
อืม ปัจจุบันเขารับผสมบ่พ่อตัวนี้
รับผสมทองละพันครับ
ท้องละหนึ่งพันโอ้ราคาเกษตรกรเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้เบื้องหน้าเขาครับวันพอเพิ่นถอนแบบมาเลยเจ้าเบิ่มเพิ่นก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับพอเพิ่นบ่อยู่แล้ว
ครับเป็นตำนานแล้วเจ้าเบิ้ม
บ่อยู่แล้วนี่ครับโตแทน เปิดแบงค์บ่พ่อตัวนี้
เปิดอยู่ครับเปิดให้ไปพี่น้องไปเป็นพอพันต่อก็ได้ เปิดอยู่ที่เก้าหมื่นห้าพันบาท
เก้าหมื่นห้าพันครับ หู้เชื่องครับรับตามุยมุยเลย เราหนาตาวงเขาเพิ่น
เคยเคยเดินสนามมาพร้อมเด้ครับนี่
อืม สวยมาก
ครับมันเป็นควายยักษ์บ่เป็นควายรอ
อื
ควายยักษ์
ม
คือพอครับวะ
คือครับ <laughs> หามันถอดแบบเลย
เนาะ ครับถอดแบบเลย
ส่วนสูงยังว่ากระสูสีก็พอไหมครับ
สูสีผมว่าสีนี้ก็สูงก็พอผมจะไหนบุ
เพราะว่าพอเพิ่นอ่ะว่างตรงเพิ่นไม่ได้เป็นควายแบบสูงนะครับแต่ว่าเป็นควายที่ทรงลูก
เพิ่นเป็นควายทรงลูก
ทรงลูกที่ทรงลูกลงสนามตรงนี้ลูกเบิ่มนะครับราคาหลักล้านหลายๆล้านกับลูกเบิ่มนี่แหละครับ
วัดธรรมดาได้ร้อยหกสิบห้าหกสิบหกผมได้ครับต้องมาประกันร้อยหกสิบบวกบวก
ขาหลังหน่อยหนึ่งครับพ่อ
ถอยลูกถอย
ณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าถ้าผู้ใดมีพ่อพันธุ์นะครับได้ผสมหาเงินเรากับผสมในคอกในของโอกาส การผสมติดนี่มันสูงกว่าหลายพันเท่านะครับ ควายจะได้จับสัตว์กันเองพร้อมแล้วน้ำเชื่อมันหลายนะครับ เบิ้งครับเนื้อสันควายอย่างดีมากครับ
ตันมือกึก
ตันมือคือคือว่าเบิ้งเรา
เดี๋ยวนี้บ่เอาไปเสื่องมันหนักรถเกิดเพิ่นเอาเขียนมาเสื่องเอา
เออ เออถ้าผู้ใดอยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ใกล้บ้านพ่อกะใส่รถมานะครับท้องละหนึ่งพัน
ครับผม
ใส่รถมาเลยครับออกค่ารถใส่รถมา
ไง
พันหนึ่งครับ ผสมหลอดแพงก็นี่พุ่นละครับ
ไงหนาตึบเลยพุ่นอ่ะสูงท่วมหัวผมเลย
นี่ครับเอาพอเบิ้งมุมนี่มาเนี่ย ลำเนื้อลำคิงก็คือพอแหละครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
เจ้าเนี่ยเจ้าหนัง ได้เบิดสุแนว เผลอๆสิไปก็พอผมจะได้บุมันไง
แมนครับตอนนี้พอเพิ่นกับอยู่แล้วนะครับ
ครับพอเพิ่นบ่อยู่แล้ว
นี่
เพิ่นเอาลูกไส้ไว้ถ่า
อืมนี่นะครับ เอาพ่อวันนี้เฮามีงัวเนาะ
ครับผม
เอาตัวต่อไปเลยครับครับพ่อสุดท้ายเป็นงัว งัวนะครับโอ้ยตากล้องไปไทยยักเทีย
ครับอันนี้เพิ่นเป็น โคมซื้อสองรุ่นสาม เพิ่น
สองรุ่นสาม
ครับเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าล็อกกี้
ครับ
ได้สามเดือนสิเขาสี่เดือนนี่
อื
เริ่มสามเดือนกว่า
ม
แม่เพิ่นเป็นเป็นลูกของอัน ซี วาย ศูนย์เก้าหก
พ่อพันธุ์ในตำนานอีกหนึ่งตัว
ครับผม
ลูกกำลังมึนครับ สี่เดือน นี่ครับ ตากล้องกับไปไทยงัวเทียนะครับแต่เลี้ยงงัว
ครับผมสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ตามสายตาตากล้องเลยตอนนี้ก็คือ ด่าง
ซีไว้ไอ้แผ่นซี
แฟนตาซี ด่างแฟนตาซีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ลายแผ่นซี
เออสวยสวยสวยนี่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 
ผสมผสมไอ้ลายไว้ในรอบนึงนี่ครับ
โอ้รุ่นสาม
ผสมเจ้าลายไว้อีกเด้
ครับ
ผสมเจ้าลายไว้อีกรอบนึงพันรอบคือสองรุ่นสาม
แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อโคมนี่
แบงค์ที่อยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่ครับลูก
ซื้อสองรุ่นสาม
เอาไปเลี้ยงหลายๆอย่างครับเลี้ยงน่ารักเลี้ยงเลี้ยงน่ารักเลยครับแฟนตาซีไหมครับ
เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ต่อก็ได้ลูกเพิ่นบักงามเลย
อืม
ลูกลูกสาวเจ้าล็อกกี้ อายุสามเดือนเสร็จ
อันนี้ยังซี่แหละครับ ถ้าแม่เพิ่นด่างบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับถ้าด่างฮอดผิวหนังนะครับ อาจจะมีสิทธิ์ทรงลูกด่างได้นะครับ
ครับเพิ่นเอิ้นลายแผ่นซีเนี่ย
อืมสวยเลยครับสวย
บานนี้ไปใส่เจ้าลายไว้อีกเด้
อ่า
<laughs> ของแปลกของแปลก
เสีย ตั้งใจเสียเอาร้ายอีก
ตั้งใจเอาลาย
เออเดินครับ ลูกเพิ่นก็เหมือนเหมือน
เออ
<laughs> ลูกน้อยครับ
ลูกมา
ลูกตัวดีครับตัวดีมาก ส่วนผิวพรรณเนื้อหนังแม่เพิ่นก็คือสีแดงเม็ดมะขามเข้มเลยล่ะครับ
งามงาม งามได้หนึ่งอ้ำได้หนาได้งามเลยล่ะสวยงามเลย
เบิ่งลำตัวทั้งขางพ่อ อ่ายืนขางพ่อเอาไว้ไปยืนขางเลยครับ
อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็ว มาขึ้นมาเออขึ้นมาหาแม่
เออจับทั้งขางครับพ่อ
มาทางพี่ก่อน
ทุกอย่างดีหมดแล้วครับโครงสร้างทุกอย่างทั้งขางพ่อขางขาง เออ เดี๋ยวให้เบิ่ง การด่างของเพิ่นนะครับลำตัวกันหนาลึกดีนะครับ
เออเลย นั่นลูกเพิ่นอ่ะ
นี่ลูกเพิ่น นี่อ่ะยืนหันละ
เพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นกำลังหาหมูน้อย เด็กน้อยมันดื้อเองดอก
ด่างสวยดีครับ
สวยด้วยสวยของแปลกของแปลก
เบิ่ง ของแปลกครับเลี้ยงอนุรักษ์เลี้ยงน่ารักน่ารักได้ครับ อ่ะพ่อฝากเบอร์โทรเฮาแน่บัดนี้ครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
แปดห้าห้า
ครับ
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะเฟซกะห้อยเคนงัวงาม
ครับทักเข้ามาเฟซหันทักทักเฟซบ่ตอบโทรก่อนครับ
โทรเลยครับ
โทรเลยว่าพ่อขอรูปแน่อย่างที่นะแล้วก็ยังทักแชทเฟซมาพ่อก็ส่งให้นะครับ
ครับครับ ผู้อยู่ไกลกับเขามาเบิง
ครับ
ผู้อยู่ไกลกับลีเบิงดูดู
ครับ รับประกันตรงปกแน่นอน
ครับรับประกันมีใบมีหลอดถูกโตมีบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิพร้อม
ครับ
ขันท้องก็บอกว่าท้องพร้อม
ครับ
บ่ท้องก็คือท้องว่างคือเอาไปรุ่น
อืมซื้อขายสบายใจนะครับ
ครับ
ส่งถึงหน้าคอกนะคุณพ่อไปส่งนะครับ มีใบซื้อขายให้ทุกตัว
มีทุกตัวครับสัญญาซื้อขายสัญญารับประกันมีทุกตัว
อืม ชัดเจนครับ นี่อ่ะ บ่สะดวกอ่ะโอนมาจำจักน้อยที่เหลือเก็บปลายทางนะครับย้ำหมานน้ำกัน
ครับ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 กะตามสมควรระยะทาง
ครับผมโอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ